สพฐ.ขับเคลื่อน Active Learning พัฒนาครูต้นแบบ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพในภาคอีสานตอนล่าง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ.ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จัดอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา ในโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา การอบรมครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-6 กรกฎาคม 2568 ครอบคลุมพื้นที่ 6 จุดอบรมในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างได้แก่จังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญและร้อยเอ็ด มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจากโรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมกว่า 650 คน โดยมุ่งหวังสร้างต้นแบบครูผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 และขับเคลื่อนนวัตกรรมในชุมชนการศึกษา การอบรมมุ่งเน้นให้ครูได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริงในกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Steps เพื่อยกระดับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยครูจะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในห้องเรียน ช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์การแก้ปัญหา และการสร้างนวัตกรรมของนักเรียน เพื่อเชื่อมโยงไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจด้วยซอฟต์พาวเวอร์ในระดับชุมชนและประเทศ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาในแต่ละจุดอบรมได้เน้นย้ำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เข้าร่วม ให้ความสนใจในเนื้อหากระบวนการและเทคนิคที่วิทยากรจะถ่ายทอดเพื่อให้สามารถนำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ในโรงเรียนของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดร.ศักดิ์สิน โรสรานรมที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภาได้บรรยายพิเศษและกล่าวผ่านระบบออนไลน์ว่า ระบบการเรียนรู้แบบเดิมที่เน้นการท่องจำเพียงเพื่อการสอบ เป็นเพียงการกระตุ้นความจำระยะสั้น ซึ่งไม่ช่วยพัฒนาสมองในระยะยาว แต่การเรียนรู้ด้วยการลงมือทำจริงผ่าน Active Learning และกระบวนการคิดขั้นสูง GPAS 5 Steps จะช่วยพัฒนาความรู้ที่ยั่งยืน และสร้างทักษะชีวิตที่แท้จริงให้แก่ผู้เรียน พร้อมย้ำว่านี่คือแนวทางการศึกษาที่นักการศึกษาทั่วโลกให้ความสำคัญมายาวนาน โครงการนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการพลิกโฉมการศึกษาไทย โดยหวังให้ครูที่ผ่านการอบรมสามารถพัฒนากระบวนการเรียนรู้ในห้องเรียน จนเกิดผลงานนวัตกรรมที่เป็นรูปธรรมทั้งในระดับครูและนักเรียน เพื่อร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืนในอนาคต
สำหรับการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 นะคะก็คงต้องบอกว่าวันนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วนะคะ ดังนั้นวิธีจัดการเรียนการสอนของคุณครูก็คงต้องเปลี่ยนตามไปด้วยนะคะ เราคงจะต้องปรับวิธีการจัดการเรียนการสอนให้เป็น Active Learning คราวนี้วิธีการจัดการเรียนการสอน Active Learning เนี่ยมันก็มีด้วยกันมากมายหลายวิธีนะคะ มันก็คงต้องขึ้นอยู่กับว่าวันนี้คุณครูจะเลือกใช้วิธีอะไรนะคะ แต่สำหรับครูแอนแล้วมองว่าวันนี้ถ้าเกิดสมมุติคุณครูยังคงสอนแบบเดิม คุณครูคือคนที่จะต้องทำร้ายการศึกษา นั่นก็คือทำร้ายเด็กนักเรียนในห้องเรียนนะคะ คงต้องถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิด จะทำยังไงให้นักเรียนของเราเรียนรู้แล้วสามารถที่จะสามารถสร้างองค์ความรู้นะคะ มีสมรรถนะสำคัญแล้วเอาความรู้ที่ได้จากห้องเรียนเนี่ยไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน อันนี้น่าจะเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นหลักสำคัญของการจัดการเรียนการสอนวันนี้ วันนี้โลกมันเปลี่ยน AI เข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะต้องเหนือกว่า AI หรือเปล่านะคะ ถ้ามิฉะนั้นแล้ว AI ก็จะต้องมาแทนที่เรา มาถึงมุมมองถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองสำหรับการที่จะจัดการเรียนการสอนให้ห้องเรียนสนุก มีคุณค่าแล้วก็สามารถที่จะเอาความรู้ไปใช้ได้จริงครูแอนมองแบบนั้นนะคะ แต่วันนี้ครูแอนขอแนะนำอีกหนึ่งวิธีสอนนะคะที่เรียกว่า GPAS 5 Step เป็นวิธีการสอนที่กำลังได้รับความนิยมมากๆทำไมถึงได้รับความนิยมมันง่ายมากค่ะตอบคำถามนี้ด้วยเหตุเพราะว่ามันง่ายมากๆสำหรับการที่คุณครูจะเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ในห้องเรียนมาเดินด้วยกระบวนการทั้งหมดด้วยกัน 5 ขั้นตอนนะคะ ขั้นที่ 1 gathering นะคะก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะรวบรวมข้อมูลในเรื่องราวที่เขาสนใจ แล้วเอาไปสรุปและสร้างองค์ความรู้ได้พอขั้นที่ 2 ก็สามารถเอาความรู้ที่ได้จากขั้นแรกนะคะก็คือ processing เอาความรู้เนี่ยมาหลอมรวมแล้วก็ตัดสินใจเลือกข้อมูลในการที่จะนำไปสร้างตัวนวัตกรรมต่อ พอหลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้น applying A ตัวที่ 1 ก็คือลงมือสร้างชิ้นงานนะคะชิ้นงานตรงนี้อาจจะเป็นนวัตกรรม หรือจะเป็นโครงงานก็ได้นะขึ้นอยู่กับว่าคุณครูเนี่ยกระตุ้นและจุดเริ่มต้นเป็นอะไร และต่อไปขั้นที่4นะคะ A ตัวที่ 2 ก็คือการที่เอาผลงานที่ได้มาผ่านการนำเสนอนะคะและขั้นสุดท้ายก็คือขั้น self regulating การวัดและประเมินผล เพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ ก็คือสิ่งที่เขาได้แล้วเนี่ยมันขยายผลต่อไปสู่ชุมชนประเทศชาติและโลกใบนี้ยังไงบ้าง ต้องบอกว่าวิธีการสอนที่เรียกว่า GPAS 5 Step เป็นวิธีที่ไม่ได้ยากเลย หรือพูดง่ายๆก็คือมันเป็นวิธีสอนที่คุณครูใช้อยู่แล้วในห้องเรียนปัจจุบัน ดังนั้นถ้าวันนี้คุณครูยังคงใช้แบบเดิมๆแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองใช้อะไรอยู่ แล้วสอนแบบเดิมๆเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่เกิดมรรคเกิดผลเต็มที่ แต่ว่าถ้าวันนี้เราสอนแบบนั้นอยู่แล้ว แต่เราดึงวิธี GPAS 5 Step เข้าไปติดอะค่ะเข้าไปแบบเป็นขั้นตอนในการจัดการเรียนการสอนอะมันก็จะทำให้เกิดองค์ความรู้ที่ชัดเจนเป็นกระบวนการ และที่สำคัญคือมันจะติดตัวผู้เรียนไปตลอด วันนี้นะโลกมันเปลี่ยนแล้วเนาะวิถีชีวิตของทุกคนเปลี่ยนหมดนะคะ วันนี้ AI เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากๆนะมาก ๆเลยนะคะแต่ว่า AI ก็ไม่ได้เหนือกว่าสติปัญญาของคนนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ วันนี้คุณคือคนสำคัญที่ควบคุมทุกอย่างบนโลกใบนี้รวมถึงควบคุม AI ด้วย เพราะมันจะทำงานไม่ได้เลยหากไม่ได้ผ่านสมองและการคิดของเรา แต่สมองและการคิดและการทำงานที่มีคุณภาพ มันต้องเดินอยู่บนกระบวนการคิดที่เป็นระบบและเป็นขั้นตอน ดังนั้นขอฝากกระบวนการ GPAS 5 Step เอาไว้ด้วยนะ เพราะเราเชื่อว่าวิธีนี้จะทำให้ทุกคนสามารถเดินไปสู่เป้าหมายอย่างมีคุณภาพ โดยมีกรอบแนวคิดที่ชัดเจน และฝึกฝนให้ทุกคนเป็นคนที่มีคุณภาพค่ะ ด้วยวิธีการ GPAS 5 Step ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นักเรียน ที่จะอยู่กับโลกของอนาคตได้ต้องเป็นผู้ที่มีการคิดวิเคราะห์ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นการอบรมนะคะ วันนี้จึงเป็นที่มาที่ไปว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานต้องการปูพื้นฐานให้เด็กทุกคนนะคะ ในการที่จะเป็นผู้ที่แก้ปัญหาได้ในอนาคต แล้วก็มีการคิดวิเคราะห์ แล้วก็สามารถสรุปองค์ความรู้ของตัวเองได้ค่ะ เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ค่ะ แล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียนด้วยค่ะศตวรรษที่ 21 นั้นเป็นการสร้างเด็กนะคะ เพื่อให้นักเรียนคิดเองทำเอง แล้วก็สามารถแก้ปัญหาด้วยตนเอง นั่นคือทักษะที่จำเป็นของนักเรียนในยุคปัจจุบันค่ะ เพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนรู้ของคุณครูของผู้บริหารของสถานศึกษาที่จะต้องจัดการเรียนการสอนแบบศตวรรษที่ 21 ก็คือให้นักเรียนได้จัดกิจกรรมคุณครูต้องจัดกิจกรรมแบบ Active Learning ค่ะ แล้วก็จัดกิจกรรมแบบให้นักเรียนลงมือสู่การปฏิบัติจริง เพื่อสรุปองค์ความรู้มีทักษะที่จำเป็นสามารถแก้ปัญหาได้ตนเองค่ะ ในเรื่องของ GPAS 5 Step เป็นนวัตกรรมหนึ่งของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ต้องการให้โรงเรียนคุณภาพทุกโรงเรียนในทุกอำเภอนะคะ ซึ่งมีอยู่ทุกอำเภอ ไปขยายผลให้กับคุณครูที่เข้ารับการอบรม แล้วก็ไป สอนต่อนะคะ เรียกว่าถ่ายทอดองค์ความรู้นั้นสู่นักเรียนนะคะ ในการที่จะให้นักเรียนนั้นสามารถลงมือปฏิบัติได้จริงนะคะ ก็คือคุณครูสามารถสร้างนวัตกรรมนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้แบบ Active Learning ค่ะ แล้วก็นักเรียนเองก็ต้องเป็นนวัตกรที่ดีนะคะ แล้วก็สู่การสร้างนวัตกรรมด้วยตนเองค่ะ ทั้งนี้ก็คือคุณครูเองก็มีนวัตกรรมของตัวเองด้วยโดยการใช้ GPAS 5 Step นะคะ ซึ่งเป็น 5 ขั้นตอนในการที่จะเป็นกระบวนการสร้างองค์ความรู้ให้กับคุณครู มีเทคนิควิธีการสอนแบบใหม่ๆนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีค่ะ และก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 และอุบลราชธานีเขต 5 ก็เป็นจุดอบรมหนึ่งที่ได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการพัฒนาครูด้วยนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่า GPAS 5 Step นะคะที่จะพัฒนาคุณครูนะคะด้วยเทคนิคและก็การคุณครูก็จะมีการตั้งคำถาม มีเทคนิคการตั้งคำถาม มีเทคนิคการเชื่อมโยงองค์ความรู้นะคะด้วยสามารถสร้างผู้เรียนให้มีความรู้ในศตวรรษที่ 21 ได้ค่ะ
ครับในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้นสำคัญที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งเลยก็คือผู้บริหารสถานศึกษาจะพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างไง วันนี้ก็เป็น วันหนึ่งที่สำคัญที่โรงเรียน คุณภาพนะครับ1อำเภอ1โรงเรียนคุณภาพที่ เป็นโครงการร่วมระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับมหาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับที่จะมาพัฒนาบุคลากร ซึ่งบุคลากรในส่วนนี้ก็จะนำไปพัฒนาในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนสู่นักเรียนให้มีคุณภาพ มากยิ่งขึ้นต่อไปครับผม
ติดตามข่าวจาก Bangkok Hot News แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆจากเรานะคะ ขอบคุณค่ะ